ดูจ้าพี่น้อง โอ้โห หนึ่งดอก แล้วก็ดอกที่สองจ้า อือหือ อุ๊บ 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 โอ้โห ดอกที่สอง เดี๋ยวเฮาสิเอาเชื้อของเห็ดอะไว้คืนเด้อพี่น้อง เออ นี่ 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 ดอกที่สามจ้า นี่ ตามมาติดๆ ตามมาติดๆ ดอกที่สี่คือเป็นดอกน้อย ดอกน้อยที่ มาลุ้นกันมื้อนี้เฮาสิได้เห็ดจักดอกเนาะพี่น้อง โอเค ตาม Pinja มาในป่าจ้า ไปเลย ทุกคนค่ะ เข้าป่ามาก็เจอเลยนะคะ ว้าย บอกแล้ว เชื่อ Pinja หรือยังคะว่าเห็ดงอกแล้วแบบนี้ เอา ป๊าด พี่น้อง อุ้ย อยู่ข้างในสองดอกพุ้นเด้อพี่น้อง ว้าว พุ้นเด้ กินได้บ่ละตอนนี้ เออ เฒ่าแล้วพี่น้องจ๋า อู้ เสียดายแท้ว่าบัดนี้ นี่ เฮามาบ่ทันจ้ะพี่น้อง มาบ่ทัน นี่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย อย่างงาม ว้าว โอ้โห อย่างงามพี่น้อง นี่แหละปีที่แล้วเนาะ ที่ว่าเก็บบ่ปิด เออ ปิดให้ก็ได้ แต่ไม่ปิดมันก็งอกคือเก่าแหละค่ะ มีเชื้อเห็ดพี่น้อง อ้าว อันนี้เฮาต้องข้ามไปฝั่งนู้นพี่น้อง มา ข้ามมาฝั่งนี้พี่น้อง โอ้ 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 พี่น้อง ขายาวอยู่เด้อ โอ้ อันนี้พอได้กินอยู่จ้ะ พอได้แซ่บอยู่ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่สาวตัดขาเห็ดพี่น้อง มาตัดขาเห็ดให้เร็วๆ เพราะว่าไม่ได้เอาขากล้องมาค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้พี่สาวตัดขาเห็ดเนาะ
ตัดไหนดีคะ
แบบนี้ใช่ไหม โอ้ เก็บเห็ดครั้งแรกเหรอคะ
ค่ะ
ตายแล้วพี่น้อง พี่สาว Pinja เก็บเห็ดครั้งแรกไหม เออ นั่นแหละ เอา ลองผ่ากลางดูมันเฒ่าหรือยัง ลองเฒ่าไหม ดูข้างกลางดิ โอ้ เออ อ่ะ พอกินได้อยู่ ไปเอาอันเหลืองๆ ออก รังผึ้งเหลืองๆ ออกเนาะ เออ เอา ผ่าดู
อันนี้ได้อยู่
เออ งามอยู่เด้อเนาะ เดี๋ยวไปเดินดูอีกก่อนเด้อว่ามีอีกบ่ ตายแล้ว เห็ดผึ้ง เฮ้ย เห็ดผึ้งเฒ่า เฒ่าแล้วล่ะ
อยู่นั่นน่ะ
ฮะ เอาไหนเนี่ย
เอาได้อยู่ กินได้ กินได้
เอามา
เอาได้ เอาได้
เอานี่ โอ้ แต่ว่าเฒ่าแล้วเด้เนี่ย โอ้โห
เสียดายงามกินเลย
เอาผึ้งออกเนาะ เอาผึ้ง หลอกผึ้งออกนี่
ได้
หลอกรังผึ้งออกกันนี่
โอ้ โอเค
เอาทิ้งผม อู้ มีหนอนเหรอเฮ้ย จะได้กินได้เยอะนั่น
เสียดายขาแท้ละเงิน
โอ้ เอาไม่ได้ซ้ำ ตายแล้ว เออ เสียดายเนาะ ต้องเอาดอก เฒ่าแล้ว โอ้ ป๊าด มาดูไอ้ถั่ว เฮ้ย เธอดูสิมันเฒ่าแล้วไปเก็บเอาสิ
โอ้โห
อันไหนเอาได้วะอู้อันนุนลองดูดูหนูจะเอาได้อยู่มั้ง พอเอาได้มาลองดูดู
อุ้ยทำไมดอกวันนี้
ฮะ ขึ้นล่าแล้วเอาได้แล้วนี่ เสียดายเนาะ
โอ้โห
เน่า
เรามากันไม่ทัน
เน่าแล้วดอกนั้นกินได้ไหม
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยโอ้ยทำไมช้ากว่าทุกปีแท้วะ ต้องมาส่องไว้เรื่อยๆนี่ฮะก็นะปีนี้นะเฮ็ดออกไม่ค่อยตรงค่ะโอ้ไม่ค่อยตรงเนาะ
แล้วทำไมดอกดีวะนี่
ดีไหมกินได้ไหม
ดอกดีอยู่ดิ
ถ้าดีๆเอาได้อยู่เอาได้อยู่ ไปเดี๋ยวจะไปดูข้างในก่อน เอ้ยเฮ็ดผึ้งได้นั่นน่ะเอาเถอะ
จะเสร็จได้ทำไมมางอกอยู่นี่เนาะ
โอ้ย เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเฮ็ดผึ้งได้นั่น
อันนี้รอยติดต้นไม้
เออกินได้ครึ่งหนึ่ง กินได้ครึ่งหนึ่งเอา
ให้ครึ่งอันก็เอา
เออ พอได้อยู่
พอได้พอ
เดี๋ยว ไปพี่น้อง โอ้นี่ได้หนึ่งดอกเจอแล้วจ้า ดอกน้อยๆจ้า โอ้ยดอกคือหน่อยแต่ละเฮ็ดสองดอกติดกันเลยค่ะ อุ้ยดอกนี้งามอยู่เด้ล่ะ อุ้ยดอกนี้สวยอ่ะตัดขาตัดขาตัดขาเอียงหน่อยเลย ดอกนี้เอียงหน่อยเลย อู้หน่อยโพดโพหน่อยโพดโพ
ตัดขามันหน่อยนึง แล้วดูไปดู
เอาดูดู
โอ้
ดอกใหญ่เนี่ย
ยัง
โอ้โห เอาขึ้นมาดิ ป้าทีโทเออถอนถอนถอน โอ้ไหน โอ้ โอ้ย
โอ้
ดอกยังใหญ่ เนอะกลางลมกลางลมกลางลม กลางลมได้พ่อโอ้โห ดอกใหญ่มากเลย โอ้ โอ้งาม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  action ถ่ายรูปงามพร้อม <laughs> เฮ็ดยังไงกินได้ไหมวะเฒ่าแล้วเนาะ
เฒ่าแล้ว
โอ้ยเสียดายเนาะเราต้องจากกันแล้วล่ะค่ะ เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฒ่า โอ้เอ็งมาช้าโพดจักกะงอกแต่มาไล่ เออนี่โอ้ดูท่าน โอ้โห โรยทิ้งหมดแล้วแต่ขาอุ้ยงามอยู่ขางามอยู่นะ ใช่ขาสวยอยู่ ขาสวยอยู่อ่ะ ตัดขาเอาเลย โอ้เจอแต่เห็ดเถาพี่น้อง อู้นี่อีกดอกหนึ่ง อู้นู่นอีกดอกหนึ่งแต่ว่าเอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อน นี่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  อย่างงาม โอ้โหอันดอกนี่น่าจะคิดว่าได้นะ สวยอยู่ ลำเลยลำเลยพี่น้องลำเลย มา นี่อู้มีหนอนพร้อมพี่น้อง แต่ก่อนเนาะ Pinja จะตัดขาออกอย่างนี้บางคนบอกเสียดายขาเห็ดอ้าวเอาหนอนไปกินพี่น้องเอาหนอนไปกินเลย จ้าบอกแล้วว่าเวลาเราตัดไม่ต้องเสียดาย หูอยู่ว่าเสียดายแต่ว่า ห้ามบ่กินหนอนจ้ะพี่น้อง เห็นมันสิมีหนอนขึ้นต้องเอาออกเลยพี่น้อง ต้องเอาออกนะคะพุ่นน่ะ โอ้อย่างงามเลยพี่น้อง อันนี้พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้แซ่บอยู่เอา
อีกดอกหนึ่งเนอะฝั่งนู้นนะ
ฮะ
นู่นนู่นนู่น เดินไปนะ
โอ้
นี่เนี่ย
มองไม่เห็น แต่ว่ามันแหว่งมาเฮ้ย <laughs> ลอยมาลอยทากกินนะคะทุกคน ลอยทากกินเดี๋ยวพี่ย่าจะถอนถึงไม้เบิ่งเด้อ อ้ายดูนะ เอามีต่อเสียดายขาเห็ดเด้อ เห็นบ่
ดอกเพิ่นกันนี่
โอ้โหดอกเห็ดคือเป็นจังซี่กินถักกิน ลอยออกอะไรตัวพี่น้องอ่ะ คนน่ะได้ซ้ำนี่แหละ โอ้ปีนี้คือได้ดอกบ่งามพี่น้องเอ้ย นู่นเห็นดอกนึงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวสิพาไปเอา โอ้ยโอ้ยโรยเต็มเลยตรงนี้ ดอกนี้งามดอกนี้งามดอกนี้งาม ดอกนี้งาม พี่น้องยังงามเลย นี่ เหมือนมันจะหักไปแล้วมีคนสะดุดยังไงก็ไม่รู้พี่น้องว้ายนอน ตัวบางไงนึงเลย ตัวบางไงนึงเลย โอ้แดดกระส่องตาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่จ้ะแต่ว่า ปีนี้เห็ดดอกเห็ดบ่งามปานใดจ้ะ พอได้แกงนี่จ้ะแกงใส่น้ำปลาแดกเนาะนู้นอีกดอกหนึงมันนี่พี่น้อง
อันนี้มันเถาแล้ว
ฮะ
เถาแล้วนี่พอดูขามันหน่อย
เอาค้างได้อยู่
ดูขามัน
ได้ไหม เฒ่าแล้วเนาะโอ้
โอ้โห
มีแต่เห็ดเฒ่าได้ไปหาเห็ดหนุ่มกันเด้อสิเนี่ย เฒ่าทิ้งเฉยๆนี่ได้ไม่มีใครเอา โอ้ยสองดอก แล้วก็สามดอก สี่ดอก เฒ่าทิ้งเฉยๆไม่มีใครเอา ไม่มีใครก็อยากได้โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย เอาซะก่อน มา <laughs> ดอกเนี่ย เอาพอได้อยู่บัดเนี่ย เออ อันนี้เถาแล้วเนาะบ่เอาดอกเฮา นู่นนู่น Pinja เห็นดอกตุมๆค่ะ ดอกตุมๆจ้า มามามาบัดนี้ ตาม Pinja มาเลยจ้า นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สุดท้ายเธอก็ไม่รอดจ้า อันแน่ เจอจนได้ เนื้อคู่ตัวนี้ บ่รอดบ่รอด เจอ Pinja จ้ะ เจอสกัดดาวรุ่ง อู้ อย่างงามเลยเฮ้ย โอ้โห
น่ากินมากเลย เอานี่แหละ
เฮ้ย กำลังน่ากิน เดี๋ยวก่อน ทำไมมันเอา
ขาลึก
โอ้ นี่กำลังสวยงามเลยจ้า เป็นจังไดพี่น้องบัดนี้ ว้าว กำลังแซ่บ สองดอกเลย เอา เอา ตัดขา ตัดขาปะเนี่ย ทีมงานตัดขา ทีมงานตัดขา เออ ทีมงานตัดขาจ้ะ มากับพี่สาวจ้ะ ตัดขา ตัดขา
นี่มัน
โอ้ หนอน หนอน เอ้ย หนอนลายแท้ว่ะ
แค่นี้ก็ได้แล้ว
เออ เอา เอา งามแล้ว เรียบร้อย ลืมเห็นดอกนี้ พี่น้องเอ้ย กำลังสิไปแล้ว กำลังจะไปแล้วค่ะ เออ ใช่ใช่ อู้ <laughs> ลืมเห็นได้ยังไงคะเนี่ย เอาทีมงานตัดขายหน่อย อุ้ย สวยนะเนี่ย สวยค่ะ สวยเหมือนฉันเลย เออ
โอ้ ดอกกำลังพอดีเลย
เหมือนเห็นหนึ่งดอกเลยค่ะ ว้าว นั่น นั่น เอา เราก็ได้อยู่เด้ล่ะเธอ อุ้ย เขาก็รอเราอยู่เด้อ พูดน่ะ นี่ Pinja จะถอนขึ้นให้ดูจ้า พี่น้อง อู้ โอ้ย หัก นึกแล้วที่ต้องหัก โอ้ย เสียดายพี่น้องที่ต้องหัก อู้ย ตายแล้ว ทีมงานตัดขาดูบัดนี้ ดอกกำลังงามเลยเนาะ เออ หักโจย โอ้โห เรียบร้อย โอ้ย ขอโทษขออภัยจ้า
โอ้โห ขาสวยมาก
ขาสวยมากเลย เนี่ย เออ ตัดเอาค่ะ
อือหือ
ตัดเยอะๆสิคะ โอ้ ทุกคนดูนะ ถ้าเผินๆนี่คือเหมือนไม่มีอะไรเนาะ แต่มีค่ะ อุ้ย เห็ด อุ้ย สองดอก เฮ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย สามดอก นี่ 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 สามดอกนี่ด้วย เออ เอาดูดีๆนะคะทุกคน ดูให้ดีนะ ว้าย ฮะ นี่มีสองดอก อะไร
เห็ดอะไรนี่ เนี่ย ดอกขาว
ไหนดู ก็เห็ดขา ว้าย เกือบเหยียบ เห็ดขาใหญ่เด้ เห็ดผึ้งนั่น เอาได้ค่ะ
โอ้โห
กินได้ โอ้โห ขึ้นมาพอเป็นแมงไอล่ะเหรอ
ก็เห็นดอกขาวๆไงก็เลย โอ้โห ดูขา
พันธุ์ขาวไง ก็เหมือนคนนี่แหละ มีทั้งพันธุ์เตี้ย พันธุ์สูง พันธุ์อ้วน พันธุ์ขาว พันธุ์ดำ บัดนี้เอาตัดขา
มีด
ล่ำเลย
เดี๋ยวไปเลย
เออ ตัดใส่หลุมเก่าไปเลย โอ้โห กี่ได้งอกอีก โอ้โห เห็ดโอ้ยขาเน่าหมดแล้วบัดเดียว
เอา โอ้ยเห็ดขาว
จิเอ้ยสิได้กินอะเชื่อถือไม่ได้คนขาวๆนี่กูว่า
<laughs>
เออคักเนาะ
เลยแต่ดอก เอา
แต่หัวดอกเอา
เอานี่ก็เอาเกิดใหม่ซะ
อุ๊บ โอ้ยมันอันนั้นเนาะ ขึ้นล่าได้เนี่ยไก่ขึ้นล่าได้เนี่ยไก่สิล่าก่อนละเด้เอาไป
ขอดูขา
เออ เอาอันไหนกินได้ก็เอาอันไหนกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินบ่นะพี่น้อง โอ้บ่นะ เออเอาไปตัดขาเดี๋ยว ดูดอกนี่ก่อนโอ้ดอกนี่บ่ค่อยงามปานใดแต่แข็งอยู่เด้ เอากินได้ไหม อุ๊บ อู้ อันนี้กินได้อยู่กินได้อยู่เอา ตัดขาตัดขาเออ
ตัดขาเลย
ถอนแล้วเรียบร้อย เอาไว้บองเก้าไว้บองเก้าให้งอกบองเก้าพี่น้อง เออ นี่ให้งอกบองเก้าอย่างงามเลยเห็นไหม นี่ ไอ้อย่างงามเลยเห็นไหม
ขอดูหน่อย โอ้โห
สวยมากค่ะ
โอ้ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ โอ้โห ดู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 
โอ้
ดูดู โอ้โห
ย
ดู
ยังสวยเลยสวยนะเนี่ยเอาตัดขาตัดขา ตัดขาอุ้ยข้างในอีกข้างในอีกสองดอก
นี่คืออะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ย
นี่ข้างในอีกสองดอกนู่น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 เอาโอ้
โอ้โห
สองดอกหน่อยๆเออว่ะเฮ้ยเฮ้ยสวยนะเนี่ยอู้ งามทั้งนั้นเลยงามงามทั้งนั้นเลย งามทั้งนั้นเลยโอ้ตัดขาตัดขาตัดขา
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
โอ้เกิดมามีเคยเห็นเฮ็ดนี่ เกิดมาเคยเห็นมาเฮ็ดนั่น
เมืองไทยมันมีหลายเท่านี้เนาะ
เออก็ไทยมีเคยเห็นเนี่ย
ก็ไทยมันไม่ได้หลายเท่านี้เนาะ
งูข้างหลังมีดอกโรยทิ้งตาเฮ้ยนู่นอยู่ข้างหลังดอกโรยทิ้ง
โอ้โห้
โอ ยเดี๋ยวจะพาเดิน เอาให้หมดเอาให้หมด เดี๋ยวเก็บมาผลไม้วันนี้
ไว้
เออ
เก็บเห็ดเพลินเลยดิ
อะไรเจอนะโอ้ดอกใหญ่นะ
เนี่ย มันสวยแต่ไม่รู้ว่าขาวได้ไหมเดี๋ยวลองตัดดูกันนะ
ดูขากันเลยดอกเออ
เอาขาก็ได้เสียดาย เนี่ย
เอาขาไปกิน
นี
เออ่ได้ขาก็ยังดีเนี่ย
ขาสวย
ขาสวย แดดส่องตาพี่น้องโอ้ฝากไปเก็บหมากไม้พร้อมเฮาว้าว หุย อ้าว หุยหลายดอกมากเลยทุกคนดูนี่หนึ่งดอกนะคะสองดอกสามดอกสี่ดอกกำลังกระดุน้อยๆโอ้ยห้าดอกอุ้ยเกิดขึ้นพร้อมกันกับเห็ดเมาเลยพี่น้องบัดนี้เอาเห็ดเมาก็เกิดเห็ดบ่เมาก็เกิดบัดนี้ มาเร็ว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 อุ้ย คือ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอกกำลังเกิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดดอกนั้นนะคะ เจ็ดดอกนั่น เจ็ดดอก เพราะฉะนั้นต้องออก 77
โอ้โห
พี่น้องมา มา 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 เอาดอกไหนก่อนนี่ เอาดอก
มาดอกนี้ ดอกนี้
เอาดอกนี้ก่อน อ่ะ โอเค โอเค
โอ้โห
ยังสวย ยังสวย ยัง ดูจ้าพี่น้อง โอ้โห หนึ่งดอก แล้วก็ดอกที่สองจ้า อือหือ อุ๊บ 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 โอ้โห ดอกที่สอง เดี๋ยวเฮาสิเอาเชื้อของเห็ดน่ะไว้คืนเด้อพี่น้อง เออ นี่ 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 ดอกที่สามจ้า นี่ ตามมาติดๆ ตามมาติดๆ ดอกที่สี่คือเป็นดอกน้อย ดอกน้อยที่กำลัง โอ้ อันนี้มันเน่าแล้วจ้ะ เสียใจนำ ปิดคืนจ้า นี่ดอกนี้ อันนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้อง กินไม่ได้นะ ห้ามเอา นี่ นี่กินได้แต่ว่าดอกนั้นกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ ยังสวยเลยค่ะ ดอกนี้ก็มีเด้ แต่ว่าอันนี้เน่าแล้ว กินบ่ได้แล้ว อู้ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เน่าไหม เกิดมาก็เน่าเลยนะคะ เสียดาย ปลาตัดขาปะเนี่ย นี่อีกหนึ่งดอก ใกล้ๆ กันเลยจ้า ใกล้ๆ กันเลยจ้า ยังงาม โอ้โห นี่ มาที่นี่ ก็ตัดขาเลย อย่างงาม นี่พี่น้อง ตัดขาเลย เดี๋ยวเฮาก็เอาเชื้อของเขานั่น เอาอันไว้คืนเนาะพี่น้องเนาะ เออ พุ่นน่ะ งามคัก งามแม่น โอ้โห ตัดขาถิ่ม บางคนก็จะเสียดายขาเห็ดว่าติ ต้องเสียดายด้วยจ้ะ มีแต่หนอน พุ่นน่ะ อือหือ เราแต่สิบ่ได้กินเห็ดปีนี้ ได้กินคือเก่า เชื้อเขาก็ไว้คืนนี่แหละจ้ะพี่น้อง ไว้อยู่ป่าเนาะ เออ ปีหน้าก็งอกอีกคือเก่า พุ่นน่ะ ได้เก็บบ่เนาะบักไม้มื้อนี้ เจอเห็ดหลายค่ะพี่น้อง โห ดอกนี้น้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้น้อยๆ กำลังงามเลยเห็นบ่ นี่มีแต่งามๆ เออ พี่น้อง
โอ้โฮ
Pinja ไม่ได้ถ่ายตอนที่ลืมค่ะ อันแบตเตอรี่ก็ดับพร้อมจ้ะ ลืมให้ดูเนาะจ้ะว่า มันเป็นกองเลยค่ะ ถ้าใครจะดูรูปก็ตามไปดูที่ Pinja ฟินแลนด์แฟนเพจด้วยจ้ะ มีรูปให้เบิ่งจ้ะว่าเห็ดตรงนี้คือทั้งหมดนี่คือกองเดียวเลยค่ะ กองเดียวเลยนะคะ ทุกคนคะ Pinja เฝ้าด้วยแหละนี่เดี๋ยวก็จะขอจบคลิปนะคะ ลาคลิปกันก่อนเนาะ เพราะว่า Pinja จะต้องไปเก็บหมากไม้ต่อพี่น้อง พรุ่งนี้ออเดอร์ผลไม้ 30 ถังพุ้นนะพี่น้อง เบิ่งมีแต่เงินมีแต่ทองเนาะ เอาพี่น้องจ้า เดี๋ยวขอลาคลิปนี้นะคะ ฝากแชร์กับ Pinja มาเด้อ ผู้ใดที่ว่าอยากเบิ่งเห็ดอันผึ้งหรืออยากเฮ็ดอีหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ก็ขายได้เด้ มีคนสั่งอยู่จ้ะ แต่ว่าอยากได้ดอกงามให้เขานะ ถ้าบ่งามก็บ่ขายเอาไว้กินเองเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย อุ้ย ฝากแชร์หน่อยเด้อ ได้เต็มคู่ถังพอดีค่ะ ได้เต็มคู่ถังพอดีพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆจ้ะ แต่ว่ามันโรยหมดแล้วจ้ะ มีแต่ผู้อื่นเอาไปเมื่อเท่าใดซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปกลับบ้านเฮา ซ้ำนี้ก็ได้ค่ะ